ในวันนี้เราจะมาทำการล่าค่าหัวด้วยตระกูลดาบที่มีชื่อว่าคาตาน่าหรือว่าคาตานะนะครับทุกคน สวนสิครับดูดได้ปะดูดไม่ทันเหรอ เผาหมดเผาหมดโอเคอุ้ยทุกคนโดนจะตายนะครับเนี่ยจะตายนะทำเป็นเล่นเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับผม แตกโอเคทุกคนสวยและขออนุญาตทำการเปลี่ยนดาบเลยนะครับและชาโปคนนี้ก็หัว 30M นะครับทุกคนทั้งฝั่งมารีนและก็ฝั่งไพเรตนะน่าจะโหดเอาเหลืองอุ้ยเจ็บนะเจ็บนะมีเจ็บอยู่นะมีเจ็บอยู่นะมีเจ็บอยู่นะทุกคนแค่แตกแค่แตกแค่แตกแล้วแค่แตกแล้ว แตกไปวัยรุ่นแตกไปวัยรุ่นโอเค จัด 30N ไปอีก1คนนะครับทุกคนโอเคอยากมีแฟนให้ไปหาแต่ถ้าอยากได้ร้านเติมเกมดีๆหนางั้นแวะมาที่นี่เลยร้านสตาร์บัคร้านเติมเกมที่โคตรจะไวได้ของทันใจภายใน5นาทีและทางร้านยังมีบริการเติม Robux อีกด้วยเช่น ID Pass และ Gift Card ยังไม่หมดสายขี้เกียจหรือไม่ว่างทางร้านยังมีบริการฟาร์มสุดโหดฟาร์มเพชรลงหอคอยอีโบตัวละคร Anime Adventure หรือ AFK ฟาร์มเพชรฟาร์ม Star Pass map All Star Tower Defense ก็ยังมีและ ยังมีขายรหัสไก่ตันเริ่มต้นกับรหัสเทพอีกด้วยเยอะขนาดนี้แถมบริการดีต้องไปใช้กันแล้วที่สตาร์บัคสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook และเว็บไซต์ร้านแนะนำขนาดนี้อย่าพลาดกันเด้องั้นไปดูคลิปกันต่อดีกว่ากราบสวีดาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน แล้วจะแรปเป็นลิเกทำไมอะไรเนี่ยเอาละครับคุณผู้ชมกราบสวีดาสวัสดีคุณผู้ชมที่รักกันทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ในช่อง Jamemy กันนะครับในวันนี้เราจะมาทำการล่าค่าหัวด้วยตระกูลดาบที่มีชื่อว่าคาตาน่าหรือว่าคาตานะนะครับทุกคน ซึ่งดาบตระกูลคาตาน่าหรือว่าคาตานะนะครับผมมันก็จะมีเป็นในเจ้า1ดาบคาตานะ2ดาบคาตานะ3ดาบคาตานะและก็จะมีเป็นในเจ้า3ดาบของไอ้เจ้าโซโรคาตานะแล้วก็จะมีเป็นในเจ้า2ดาบคาตานะอีก1อันนะครับคุณผู้ชมซึ่งเราจะมาทำการล่าค่าหัวกันนะครับผมหลังจากที่มาทำการปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill เนี่ยอยากจะรู้ว่าการ combo หรือการล่าค่าหัวเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนขึ้นด้วยไหมเดี๋ยวเรามารับชมคลิปนี้พร้อมๆกันนะครับผมแต่ก่อนจะไปทำการรับชมฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์ให้เจมกันด้วยนะครับสามารถสมัครสมาชิกให้ Jamemy กันได้นะครับน้องๆเอาถ้าเกิดพร้อมกันแล้วเราก็ไปเริ่มต้นจากดาบ1ดาบคาตาน่ากันก่อนดีกว่านะครับลุยกันเลย Let's go มาครับทุกคนซึ่งเราก็จะมาทำการล่าค่าหัวจากคนในเซิร์ฟพี่กันนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นเซิร์ฟวีนะครับผมถ้าเกิดใครอยากเข้าเซิร์ฟวีพี่อยากมีเพื่อนพี่ก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้นะครับผมเริ่มต้นเดือนละ35 บาทเองนะครับเดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนผลมือกันก่อนดีกว่านะครับทุกคนนี่เราจะเล่นเซตนี้นะครับแล้วก็เล่นกับไอ้เจ้าหมัดใหม่นะครับผมซึ่งหมัดนี้ก็ยังไม่ได้ลองลากค่าหัวแบบว่าจริงๆจังๆสักทีนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ก็จะมาลองดูกันถ้าเกิดเล่นแล้วมันไม่ได้มันไม่เข้าก็เดี๋ยวค่อยทำการเปลี่ยนหมัดละกันเนาะและในคลิปนี้ก็ไม่ได้ fix แบบว่าค่าได้1 kill หรือว่า2 kill จะเปลี่ยนด่านนะครับคุณผู้ชมอยากเปลี่ยนตอนไหนก็เปลี่ยนตอนนั้นนะครับประมาณนี้ครับทุกคนโอเค งั้นเรามาหาเซิงกันดีกว่าในเซิร์ฟนี้ก็โอเคมีคนกำลังเซิงกันอยู่นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราขอมาทำการล่อคนนี้ละกันนะครับมาเจอเป็นเผ่าปลานะครับน้องๆจริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะสู้นะครับทุกคนแต่ก็ลองดูสักตั้งมันจะเป็นกระไรนะครับ skill ดาบคาตาน่าก็ skill ปึ๊บปึ๊บโอเคทุกคนมาเดี๋ยวขอจำเอาไว้ก่อนนะครับมาเริ่มเลยละกันเปิดก่อนย่อมได้ปูด นี่เปิดก่อนย่อมได้ปูด โอ้โห skill ไม่โดนเลยเอายืนนิ่งให้ต่อยเหรอหลุดหรือเปล่าเนี่ยปล่อยไปแล้วกันทุกคนลูก clan พี่เองนะครับผมงั้นเอาเป็นคนนี้ดีกว่าเอาคนที่เขาไม่ได้หลุดอะเอาเป็นคนนี้ดีกว่าวัยรุ่นมาเรามาสู้กันดีกว่าวัยรุ่นสวีเดกองทำไมในเซิร์ฟมีแต่คนเล่นเผ่าปลางั้นขอเป็นคนนี้ละกันโอ้โหจะเป็นเผ่าปลาอีกแล้วเผ่าปลาจริงๆไม่ค่อยอยากจะสู้นะครับทุกคนเผ่ามันอมตะนะครับผมแต่ก็ลองดูก็ไม่แย่นะครับมันต้อง combo กันวะทุกคนไอ้เจ้าหมัดใหม่เนี่ยส่วนตัวก็ไม่เคยแบบอุ๊ย โอ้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 อ๋อเขา combo อย่างนี้นะครับทุกคนโอเคเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยนะครับเองก็เวอร์เกินไปโอเครู้สึกว่าเขาจะเอา skill C ทำการจับก่อนนะครับทุกคนดูแล้วจำมันต้องศึกษานะครับมาไม่เป็นไรเอาใหม่ผมไม่เกี่ยวนะโอเคงั้นเอาใครดีใครที่มันฆ่าพี่เมื่อกี้นะครับทุกคนรอบแรกมันคือบทเรียนนะครับรอบสองนี่มันคือของจริงแต่ว่าคนในเซิร์ฟไปไหนมางั้นเอาเป็นคนนี้ก็ได้วัยรุ่นมาขออนุญาตเปิดนะขอเอา airline ออกก่อนโอเคสวยปึ๊บสวยเอ้าโดนสวนโดนสวนโป้ง โป้งอ๋อนี่มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โหเปิดเผ่านะครับทุกคนโอเคสวยดึงเข้ามานะครับผมแล้วก็เอา skill หมัดไปกิน skill ดาบอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่า1ดาบเนี่ยมันค่อนข้างจะกระโปงนะครับน้องๆอุ๊ยแต่ damage 900นะอุ๊ยโดนอีก1ทีสวยเอาโดนอีก1ทีโอ้โอ้น้องคนนี้มันก็ตึงเกินอ้าวจับมาก่อนแล้วก็ skill ไปโอ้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 เองก็เวอร์กับพี่กันเกินน้องๆเองก็โหดกับพี่กันเกินเอาเฮ้ย skill สวนสิครับดูดได้เปล่าดูดไม่ทันเหรอ เผาหมดเผาหมดโอเคอุ้ยทุกคนโดนจะตายนะครับเนี่ยจะตายนะทำเป็นเล่นเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับผม แตกโอเคทุกคนสวยและขออนุญาตทำการเปลี่ยนดาบเลยนะครับทุกคนเพราะว่า1ดาบคาตาน่า skill มันค่อนข้างจะกระโปงเกินไปหน่อยนะครับผมรอบนี้เอาเป็นไอ้เจ้า2ดาบกันบ้างดีกว่านะครับเราอาจจะแบบว่ารีบเปลี่ยนดาบนะครับทุกคนเพราะว่าในคลิปนี้ดาบมันค่อนข้างจะมีให้เราเล่นหลายดาบนะครับผมก็ต้องแบบว่ารีบเปลี่ยนสักนิดนึงนะจ๊ะแต่ขอทำการรอให้ไอ้เจ้า income back มันหายไปก่อนนะครับทุกคนสักครู่เอาละครับคุณผู้ชมหยิบไอ้เจ้า duel สักอย่างหนึ่งมาแล้วนะครับผม skill มันก็โอเคปึ๊บประมาณนี้เดี๋ยวโอเคทุกคนมาทำการดู skill แล้วก็มาทำการใส่เลยละกันนะครับผมเดี๋ยวขอเอาเป็นจริงๆอยากสู้กับคนใหม่มันก็สู้กับคนเก่ามันก็จะยังไงดีขอเป็นคนนี้ได้ไหมมา1-1กันวัยรุ่นมา1-1กันโอเค โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนคนกันบ้างนะครับผมเพื่อความตึงอะนะ skill ไปโอ้โอ้โอ้โดนสวนโดนสวนเปิดเคนมาก่อนเปิดเคนมาก่อน เคนแตกกันนะครับผมโอ้โห skill มันก็จะโหดกันเกินไป ยังไงยังไงอุ้ยทุกคนโดนโดนโดนอีกหนึ่งทีตายไหมไม่ตายแต่ก็ใกล้เคียงนะครับทุกคนฝีมือการลากขึ้นหัวก็อาจจะตกไปเยอะนะครับผมก็อย่าไปซีเรียสนะครับถือว่าดูแบบขำๆแล้วกันโอเคเขาเปิดเผ่ามาซึ่งเราก็ skill แบบยื้อไปก่อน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  skill เรียบร้อยทุกคนโอ้โห skill C นี่คือแบบเหมือน skill ล็อกเลยนะครับผมเอาล่ะได้ไปอีก1 kill จากดาบ Duel Duo คาตานะนะครับเอาเป็นว่า2ดาบแล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขออีกสัก1รอบแล้วกันมันยังไม่หนำใจอ่ะมาอีก1รอบแล้วกันเฮ้ยไอคนนี้มันฆ่าเรานี่หว่าทุกคนไอคนนี้มันทำการฆ่าเรานะครับผมซึ่งเราจะล่อเขานะครับแต่ว่าเขาไม่สนใจเราอ่ะทุกคนเอ้ยสนแล้วสนแล้วมาซึ่งเราขอเปลี่ยนเลยละกันเอาเป็นนี่เลย3ดาบเลยละกันนะครับคุณผู้ชมซึ่ง3ดาบ skill ก็จะดูแบบโอเคขึ้นกว่าเดิมนะครับมาเลยวัยรุ่นเดี๋ยวพี่ขอเอาคนนี้เลยละกันพอดีว่าแค้นส่วนตัวแค้นส่วนตัว โอ้โอ้โอ้โดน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 เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอให้ถึงไอ้ดาบที่มันดีๆกว่านี้หน่อยดาบพวกนี้มันก็ยังไม่ได้แบบว่าเป็นดาบที่ดีมากนะครับทุกคนค่อนข้างจะโอ้โหจะตายจะตายถอยมาก่อนขออนุญาตถอยขออนุญาตถอยนะครับเลือดเขาไม่ลดเลยว่ะทุกคนไอ้หนุ่มนี่มันก็จะเวอร์เกินไปนะไอ้หนุ่มนี้มันก็จะเวอร์เกินไปยิงคาบูชาใส่ไปละกัน โอ้เปิดเผ่ามาว่ะทุกคนทำไมมันมีแต่เผ่าปลาว่าเผ่าปลามันฆ่ายากนะครับเอาเป็นคนนี้ดีกว่ามาขอเปลี่ยนคนละอย่าเปลี่ยนคนนะครับเผ่าปลามันฆ่ายากเกินนะพี่ยอมแล้วกันผมเอาเผ่าที่มันไม่ใช่เผ่าปลาดีกว่าบางที combo แล้วมันไม่ได้นะครับปึ๊บโดนโอ้โหไม่โดนเหรออันนี้โดนเต็มนะครับทุกคน skill ดักหน้าไป โอ้เลือดน้อยว่ะอยากดูดเลือดว่ะทุกคนอยากดูดเลือดว่ะขอดูดหน่อยละกันน้องชายขอดูดหน่อยละกันโอ้โหดูดขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย skill นี้ยังไงโอเคโอเค skill ก็มีลืมกันบ้างนะครับผมปึ๊บปาดสวยต่อ จะตุยเตรียมจะตุยไอเด็กคนนี้มันมีของว่ะทุกคนมันมีชั้นมันมีเชิงนะครับต้องการดูดเลือดว่ะไอ้นี้ killing ว่ะทุกคนโอ้โห skill นี้แม่งโดนง่ายมากเลยว่ะโอ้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 เดี๋ยวขอถอยขึ้นฟ้ามาก่อน ดูดไปก่อนสวย skill ต่อไป combo อาจจะไม่ได้มีให้เห็นนะครับเพราะว่าดาบมันก็ไม่ได้เป็นดาบที่พี่เล่นเป็นสักเท่าไหร่นะครับน้องๆเอามาเล่นเป็น content นะครับคุณผู้ชม เฮ้ยเมื่อกี้โดนของใครวะปึ๊บโอเคทุกคนเจ็บนะครับเจ็บเจ็บแต่เก็บอาการหรือเปล่าโอ้โห skill ดาบไม่โดนเลยนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนชิวๆชิวๆโอ้โห skill มันไม่ถึงวะ อุ้ยโดนโดนอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนโดนทีก็น่าจะมีตุยอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยโดนโดนโดนเปล่าโดนเปล่า โอ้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  สวยสวยขออนุญาตคิวขออนุญาตคิวโอเค งั้นขอเปลี่ยนดาบเลยละกันนะครับไหนๆก็ได้มา1คิวแล้วก็ไม่ได้แบบว่าจะเล่นหลายดาบไม่ได้แบบว่าจะเล่นหลายตานะครับคุณผู้ชมรอบต่อไปขอเป็นไอ้เจ้าอันนี้ละกันนะครับดาบ3ดาบคาตานะนะครับเป็น3ดาบ triple คาตานะนะครับผมเดี๋ยวเรารออิน comeback หายนะครับคุณผู้ชมและเราจะเปลี่ยนกันนะครับแต่ก็ขอเวลาสักครู่หนึ่งรอแป๊บนึงให้มาหาติดอิน comeback ก่อนนะครับผมโอเคโอเคเดี๋ยวขอถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนเอาล่ะทำการเปลี่ยนมาแล้วนะครับผม skill ก็โอเค น่าจะได้มันอยู่นะครับวัยรุ่นมาเดี๋ยวเราขอจริงๆอยากใส่คนนี้มากเลยแต่ไม่มาเผาปลาไม่อยากเจอเผาปลาว่ะทุกคนเผาปลามันฆ่าไม่ตายอ่ะเล่นกับเผ่ามิงอ่ะเผาปลาแล้วมันฆ่าไม่ตายนะครับงั้นเอาเป็นคนเดิมดีกว่าคนนี้ก็ได้อยู่มาต่อปลาโอเคทุกคนสวยเขาต่อกับเรานะเอาเฮ้ยเขาไม่ได้สนใจเราเขาไปเอาคนอื่นเหมือนโดนมือเลยอ่ะงั้นเอาคนนี้แล้วกันมา เอาลูกแคนตัวเองก็ได้ลูกแคนก็ไม่สนเอ้ยมาดิน้องออมมาดิและชาโปคนนี้แค่หัว 30M นะครับทุกคนทั้งฝั่งมารีนแล้วก็ฝั่งไพเรตนะน่าจะโหดเอาเหลืองแต่พี่ก็ no สน no care no หวั่นอ่ะ โอ้ยหวั่นก็ดีหวั่นก็ดีเจมหวั่นบ้างก็ดีนะ ดักหน้าไปไม่โดนนะรอบนี้ อุ้ยโอ้โห ยืนนิ่งเลยเมื่อกี้เจมต้องดูดเลือดหน่อยละหมัดแวมไพร์ขออนุญาตดูดเลือดอุ้ยเปิดเคนหลบเหรอ เฮ้ยไม่โดนได้ไงเนี่ย มันควรจะโดนนะจริงๆ3ดาบพี่ว่ามัน combo ไม่ค่อยดีนะครับมันเล่นยากๆหน่อยแต่ถ้าเกิดใครเล่นตึงๆก็เล่นได้นะแต่พี่ไม่ตึงไงคือพี่ไม่ตึงไงทุกคนก็เลยอาจจะแบบยากๆสำหรับพี่หน่อยนะครับและน้องคนนี้มันก็ค่าหัวโหดซะด้วยนะ โดนไหมไม่โดนเลยเหรอ เองก็โหดกับพี่เกิน ดูดเลือดมาก่อนทุกคน skill ต่อไปสวยได้มาอีก5,000นะครับ 5,000 damage จับมาก่อนสวย skill ไป skill ไปโอ้เดี๋ยวโดนโอ้โหทุกคนอย่างแรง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 ครับวัยรุ่นวัยรุ่นกลับมาสวยขออนุญาตดูดเลือดไม่ทันว่ะเด็กคนนี้แม่งตึงโอ้โหติดสายฟ้าไม่งั้นได้ทำ combo นิดหน่อยละ เอาโดนโดนโดน โดนไปสิครับโอ้โหเคนแตกเลย ไอเราก็เปิดเคนคาซด้วยสิทีนี้ก็ว้าวุ่นนะครับทุกคนแต่ว่าขอดูดเลือดมาก่อน ดักหน้าไปอุ้ย อุ้ยโดนโดนอุ้ยเจ็บนะเจ็บนะมีเจ็บอยู่นะมีเจ็บอยู่นะมีเจ็บอยู่นะทุกคนใกล้แตกใกล้แตกใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้ว แตกไปวัยรุ่นแตกไปวัยรุ่นโอเค จัด 30M ไปอีก1คนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราขอเล่นดาบสุดท้ายแล้วดาบ3ดาบก็เล่นได้มันอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าหมัดใหม่มันก็ดีนะเนี่ยมันดูดเลือดเนี่ยก็เล่นมันแต่ว่าส่วนตัวชอบหมัดสายฟ้ากับหมัดก๊อตมากกว่านะครับทุกคนแต่ก็เล่นเอาแบบประสบการณ์แบบฝึกๆไปก่อนแล้วเนาะเดี๋ยวรอบนี้มาเป็นไอ้เจ้า2ดาบนะครับคุณผู้ชมเป็น Cruiser Duo Katana นะครับผมมา Duel สิมันต้องอ่านว่าอะไรเพราะคนพี่ก็อ่านไม่ค่อยจะเก่งนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตรอบนี้มาเป็น2ดาบนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวขอหาใส่กับ 30M อีก1คนได้ไหมมาเดี๋ยวขอใส่กับคนนี้แล้วกัน 30M อีก1คนนะครับน้องๆเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่าทุกคนมันๆตึงๆนะครับผม โอ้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 โหดาบนี้ดาบนี้โอ้โห งามสวยทุกคนเจอเป็นไอ้เจ้าดาบเลนโกคูซึ่งดาบนี้พี่หลบเคนไม่ค่อยจะเป็นนะครับแต่ก็ลองดูไม่ลองไม่รู้นะครับ พี่อาจจะเวอร์ก็ได้นะครับน้องๆโอ้ดาบมัน <tsk> หลบเคนยากกว่าทุกคน skill Z มันหลบไม่ได้เพราะว่าตอนท้ายมันมีไฟ burn มาหลบยากหลบยากนะ แป๊บนึงเดี๋ยวขอคิดก่อน ว่าจะเอาไงดี โอ้โดนอยู่โดนอยู่เจ็บอยู่เหมือนกันเจ็บอยู่เหมือนกัน โดนสวยแต่ว่าดาบนี้มันหลบเคนได้ไม่ยากมากนะโอ้โหเกลียดเลนโกคูมากเลยเปิดเคนหลบไม่ค่อยจะเป็นด้วยเรา อุ้ยทุกคนไม่ตายซากมากซากมากถ้าเกิดบัฟเท่ากันอาจจะร่วงไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้นะน่าอาจจะตึงๆนิดนึงนะครับทุกคนไม่ดึงนะแต่มันตึงเอง ตายยังตายยังเอ้ยไม่ตายเหรอ โอเคทุกคนเรียบร้อยฆ่าจนได้เกือบแย่ไปแล้วแม่ปลาบูทองโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดชื่นชอบฝากกดติดตามกดแชร์ให้เจมส์กันด้วยนะครับและถ้าเกิดใครมีคอนเทนต์ดีๆสามารถคอมเมนต์มาบอกเจมส์ให้ทำกันได้นะครับผมถ้าเกิดน่าสนใจนะครับน้องๆสำหรับคลิปนี้ก็ตายเป็นหนึ่งรอบนะครับคุณผู้ชมโหโถถ้าไม่เจอเผาปลานะพี่สายสุดแน่นอนครับน้องๆสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมบ๊ายบายครับ